สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Choujin Sentai Jetman หรือขบวนการวิหคสายฟ้า เจ็ทแมนกันนะครับ เป็นละครโทคุคัตสึนะครับผมของซูเปอร์เซนไตซิตี้นะครับผมลำดับ สิบห้า ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับผม โดยมีจำนวนตอนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอนนะครับผม เรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของ ศูนย์บัญชาการของกองกำลังพิทักษ์โลกนะครับ หน่วยสกายฟอร์สนะครับผม มีการทดลอง J Project นะครับ หรือว่าตัวของ Jetman Project นะครับผม เป็นโครงการนะครับผมที่เราจะพัฒนารังสีเบิร์นิกนะครับ เพื่อให้มนุษย์มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าโดน ส่วนเขาเรียกว่าฝ่ายก่อการร้ายหรือว่าตัวร้ายนะครับศัตรูต่างมิตินะครับผมไบรัมนะครับผมหรือไวรัมเนี่ยเข้ามายึดครองอาณาจักรนะครับผมโดยจะมายึดครองโลกนะครับผม ตัวละครทั้งหมดที่ได้รับรังสีเบิร์นิกนะครับจำเป็นที่จะต้องมาปกป้องโลกนะครับในฐานะของขบวนการมนุษย์วิหคเจ็ทแมนนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของขบวนการวิหคสายฟ้า หรือว่าขบวนการวิหคเจ็ทแมนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นดีกว่าว่าเกมจะเล่นยังไงนะครับ เริ่มต้นก็จะเล่นในโหมด normal นะฮะผม area ที่เล่นได้มีห้า area นะฮะเราจะเล่นไล่ตั้งแต่ area ที่หนึ่ง area A ไปเลยนะครับ ก็ด่านที่จะเล่นนะ เราก็จะสุ่มตัวละครไปแล้วกัน เอาตัวกระจอกสุดก่อนนะครับผมก็คือบูสวอลโลนะครับผม ก็ในตัวของบูสวอลโลเนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะเหมือนของไวท์สวอนนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ปืนนะครับ ในการยิง ปืนเนี่ยจะมีความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับผมแต่ว่าได้เรื่องของระยะนะครับ อ่า ส่วนศัตรูเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับผม อันนี้ผมใช้ skill ให้ดูนะ คือ skill เนี่ยมันจะเป็นท่าบินแล้วก็ทำลายศัตรูทั้งฉากนะครับผม แต่เราจะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับ จนกว่าจะได้เก็บตัวไอคอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวมันจะมี drop ให้ตามด่านนั่นแหละนะครับ ก็ศัตรูเนี่ยก็จะมีการบุกเข้ามาโจมตีเรื่อยๆนะครับ เกมเป็นเกมแนว side scroll เดินไปจากซ้ายไปขวาแล้วก็ ลุยแป๊บเดียวก็ถึงบอสแล้วนะครับมันใช้เวลาด่านหนึ่งประมาณสองนาทีสามนาทีนะครับ ก็ไม่ได้ยากมากนะครับผม ในส่วนของเนื้อเรื่องก็อย่างที่เคยใครเคยดูเนาะก็จะเป็นเนื้อเรื่องแนว ขบวนการเซนไตขบวนการแรกๆเลยที่มีแนวดราม่าเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับการแบบอ่าคนนั้นรักคนนี้คนนี้รักคนนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับความรักพอสมควรนะครับ เมื่อเราเดินไปสักครึ่งฉากเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราตายสามารถกลับมาจุด save ตรงกลางฉากได้นะ แล้วก็ถ้ามันมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนเป็นแบบพื้นพื้นหินอะไรเงี้ย ก็จะกลายเป็นว่าถึงบอสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะใกล้จะถึงใกล้ใกล้ถึงบอสแล้วล่ะผมว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ตัวเกมไม่มีอะไรนะก็เดินยิงยิงยิงไปนะครับ แต่ระวังการโดนโจมตีด้วยนะนะครับผม เรามีพลังชีวิตก็จริงแต่ว่าถ้าเล่นโหมดยากเนี่ย เราจะมีพลังชีวิตแค่หนึ่งขีดนะครับผม อ่าก็อันนี้ก็น่าใกล้ถึงบอสแล้วนะครับ ศัตรูไม่มีอะไรมากมายนะก็เป็นเกมแนว side scroll เดินลุยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดขึ้นแล้วโจมตีก็จะเป็นท่าเตะอย่างที่ผมเตะให้ดูตะกี้นะนะครับ ท่าเตะก็จะมีความรุนแรงพอสมควรนะ รุนแรงใกล้เคียงกับอาวุธโจมตีแบบพวกระยะประชิดเลย นี่เข้าโซนบอสแล้วครับ โอเค ถึงบอสแล้วมา บอสนะครับก็จะเป็นบอสที่อยู่ในซีรีส์นะครับผมอันนี้ปีศาจกระจกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราจะได้สู้นะในเกมนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก หมายถึงว่าในในเกมนะ แต่ถ้าในอนิเมะเนี่ยไอในซูเปอร์เซนไตเนี่ยก็จะไม่ใช่ตัวแรกๆนะครับ หุ่นทั้งสองอันก็รวมกันนะครับเจ็ตการูด้ากับอิคารอสนะครับผม นี่รวมร่างแล้วครับ ตึง สวมหมวก เปี้ยงนะครับผมเป็นเกตอิคารอสนะครับ หุ่นนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ เรียกว่าเป็นหุ่นสุดยอดของเจ็ตแมนแล้วกันนะครับผมได้มาตอนประมาณสักประมาณกลางๆเรื่องนะคือหุ่นเจ็ตแมนเนี่ยโดนแบบ ตัดแขนบ่อยมากนะครับผมตัวเจ็ตอิคารอสเนี่ยหลังๆก็มีเจ็ตการูด้ามาช่วยแล้วก็รวมร่างได้ก็เป็นเกตอิคารอสก็สามารถที่จะ สู้ได้ดีนะครับผมอันนี้เรามาแนวนักมวยนะครับผมเราจะต่อยไม่ยั้งนะครับเพื่อเอาชนะศัตรูให้ได้นะครับผม คือตัวแรกไม่เก่งมากเราสามารถที่จะแลกหมัดได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจแล้วต่อยอย่างเดียวครับอ่าชนะได้แล้วก็จะมีการใช้ท่าไม่ตายนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าพลังชีวิตเราครับเกินครึ่งเนี่ยเราจะใช้ท่าวิหกนะครับผมพิฆาตพุ่งเข้าไปโจมตีนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นตัวของอ่าเขาเรียกนะโจมตีแบบปกติอ่ะมันก็จะเป็นการใช้พลังจาก ตรงส่วนหน้าอกของ เกตอิคารอสนะครับผมในการยิงลำแสงไปนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ที่เราใช้อะไรนะครับผม ด่านต่อไปนะครับผมก็จะใช้ตัวของตัวละครที่มีผู้คนชอบมากที่สุดก็คือยูกิไกนะครับก็เป็นตัวละครที่มีคนชื่นชอบเป็นพิเศษอ่านี่ได้พลังชีวิตด้วยนะ drop เอช พี นะครับผม คือยูกิไกเนี่ยเป็นตัวละคร bad bad นะครับผมก็ ใครก็จะชอบตัวละครนี้นะสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสีแดงเนี่ยมีความเป็นผู้นำนู่นนี่โน่นนั่นแต่สีดำมันดูแบบดูเท่ดู cool อ่ะคือ มันเป็นตัวละครสีดำหรือว่าตัวละครแบบ ไม่ได้มาเป็นคนดีแต่แรกแต่กลายเป็นว่า คนอ่ะนิยมชมชอบตัวละครนี้มากแล้วก็สมัยเด็กๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแยกกันเป็นสีแดงใช่ไหมแต่ตอนนี้เราอาจจะแยกเป็นสีดำเพิ่มขึ้นในยุคนั้นนะครับผมก็เป็น เรื่องราวใหม่ๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นในซูเปอร์เซนไตมากนักนะครับผม กะจังหวะดีๆฮะอ้าวพลาดครับโอ้โห นะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเราไม่มีไอตัวค่าถ้าบินพุ่งนะบินโฉมนะครับก็จะมีโอกาสที่จะโดน โดนโจมตีได้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ต้องกะจังหวะดีๆพอสมควรนะครับผม ศัตรูก็จะมาเรื่อยๆครับแต่ก็จะซ้ำๆอยู่ประมาณสี่รูปแบบเนี่ยฮะก็คือมีตัวของอ่า ลูกกระจอกวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมมีแบบยิงปืนกับวิ่งเดินวิ่งใช่ไหมครับผมอาจจะยืนนั่งบ้างนั่งบ้างไอตัวที่เป็นแมลงบินมานะตัวแมงมุมที่บินตรงพื้นแล้วก็พวกปืนใหญ่พวกอะไรพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์อุปสรรคนิดหน่อยที่มาแทรกบ้างนะครับผม เรียกว่าเกมยุคเก่าอะเนาะก็จะมีการทำ sprite ตัวละครหรือว่าศัตรูไม่เยอะมากแล้วก็ gameplay เนี่ยมันจบได้ประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ผมว่าก็สมน้ำสมเนื้อดีนะ สำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ ในส่วนของยูกิไกก็มีการกลับมาอีกครั้งนะในขบวนการ โจรสลัดโกไคเจอร์นะครับผมเพื่อมาปิดตำนานอย่างสมบูรณ์นะครับผมซึ่งแบบตอนนั้นอ่ะถ้าเราดูตัวของขบวนการเนี้ยตอนจบอ่ะมันจะมีฉากจบที่ยูกิไกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะตายใช่ไหมอ่านี่เจอปีศาจกล้องครับ อ่าก็คือยูกิไกจะตายในวันแต่งงานของริวกับตัวของ อ่าสีขาวชื่ออะไรวะลืมชื่อแล้วเนี่ย นะครับอยู่ดีก็ลืมนะครับผมอ่าคุณคาโอริใช่ไหมนะครับคุณคาโอรินะครับผมก็สองคนนี้แต่งงานกันแล้วไก่ก็มายินดีสุดท้ายโดนโจรแทงตาย <laughs> แล้วแบบทุกคนก็แบบอะไรวะเป็นการตายที่แบบ ดอยมากคือคุณไปสู้กับตัวไวรัมแบบสุดยอดสุดสุดชีวิตอ่ะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าอันนี้ผมจะใช้ท่าไม่ตาย step ให้ดูนะว่าแบบ เราสามารถใช้พลังโจมตีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับคือ ศัตรูมันจะวิ่งเข้าหาเราตลอดอยู่แล้วแล้วก็ยิงยิงกระลำแสงสลับกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรากะระยะดีๆถอยดีๆอ่ะเราจะอาจจะโดนโจมตีแค่หนึ่งครั้งหรือไม่โดนเลยก็ได้นะครับ นะฮะเนี่ยกันนะแล้วก็เข้าไปกระดึบกระดึบมันให้มันพุ่งเข้ามาฮะเราก็จะโดนแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ อ้าวแลกกัน เฮ้ยติดติดติดเอ้ยเอือก ถ้าเกิดอยู่ติดมากๆจะโดนงี้นะคือเราจะอยู่ดีโอกาสไม่ได้ครับเหมือนเหมือนกับมือมันแทรกเข้ามาใน วงในเราได้นะผมอันนี้ถ้าเลเวลสองนะครับก็จะเป็นลำแสงที่แรงขึ้นนะครับ แต่ damage ก็เบาแค่สองขีดได้มั้งประมาณนี้นะครับผม อ่าแต่ก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายชนะแล้วมา จบแล้วครับ นี้พลังเราลดเกินครึ่งหลอดก็จะเป็นลำแสงจากหน้าอกนะครับผม นี่ลำแสง Jet Beam ไม่รู้จำจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าลำแสงมันชื่อว่าอะไรนะผมเรียก Jet Beam แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ตัวของสีดำกับสีแดงนะจะใช้ที่ใช้ตัวของอ่าอาวุธดาบนะ นะครับ อ่าเราไปใช้สีเหลืองดีกว่า Yellow O นะครับผมก็จะเป็นสนับมือนะครับผมกันเหล็ก Yellow O เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับดาบแต่สั้นระยะสั้นกว่าแต่พลังชีวิตได้อยู่ที่เจ็ดนะครับคือเกมนี้มันตลกตรงที่มันไม่ได้ balance นะคือไอ้ดำกับไอ้แดงเนี่ยความสามารถเท่ากันเลยพลังชีวิตมากสุดคือแปดแล้วก็ใช้ดาบที่โจมตีแรงเหลืองเนี่ยโจมตีแรงเท่ากับดำกับแดงแต่พลังชีวิตน้อยกว่านะครับผมแล้วก็ระยะโจมตีสั้นกว่านะครับส่วนอีกสองคนนั้นน่ะพลังหกทั้งคู่เลยยิงไกลแล้วก็ไม่ความแตกต่างกันนะครับซึ่งผมว่าเกมยุคแรกเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่อง balance มากก็เอาตาม stat ตัวละครอะไรเงี้ยตัวนี้อ่อนแอก็ยิงไกลแล้วก็ยิงเบาอะไรเงี้ยครับ ตัวไหนที่เก่งก็ยิงฟันใกล้แล้วก็อึดหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะต้องเข้าระยะประชิดเนาะแล้วก็ให้มันดูอินตาม story ด้วยว่า ไอ้สีแดงสีแดงมันเก่งพอๆกันนะส่วนสีเหลืองเนี่ยมันค่อนข้างเชื่องช้าไม่ได้แบบโจมตีแรงมากนะครับ แต่จะบอกว่าเล่นตัวสีเหลืองมันนะเพราะมันได้ท่าท่าต่อยมันเท่ดี คือดาบอะมันก็เป็นความเท่สมัยก่อนแหละแต่ตอนผมเล่นน่ะผมว่าสีเหลืองมันเท่ดีนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยผมก็จะเล่นกับน้องแล้วก็เราจะสลับกันว่าเราเล่นสีไหนก็จะใช้ตัวนั้นนะครับผม โดยเราจะกำหนดว่าใครเนี่ยเล่นตัวสีอ่อนสุดอะเล่นกันหลายคนนะประมาณสามสี่คนมาเล่นด้วยกันที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็ใครเลือกตัวสีขาวกับสีฟ้าจะได้เล่นก่อน แต่ก็ต้องแลกด้วยว่ามันกระจอกไงมันก็มีโอกาสตายอะไรเงี้ยพอตายก็จะเป็นคนอื่นเล่นนะครับผมซึ่งเกมเนี้ยพอเราตายต่อผ่านผ่าน stage แล้วเนี่ยเขาจะกลับมาฟื้นคืนชีพเหมือนเดิมนะดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวครับก็จะได้กลับมาเล่นทุกครั้งแหละดังนั้น ไอ้พวกสีขาวสีฟ้าเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบเล่นก่อนโอกาสชนะก็จะมีนะครับผม ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะได้เล่นลำดับสองฮะแล้วก็สีแดงกับสีดำเนี่ยก็จะเป็นฝังฉุบกันว่าใครจะได้เล่นก่อนนะอันนี้ถึงบอสแล้วมา บอสตัวที่สามครับผม จะเห็นว่าเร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 ็วมากนะคือแป๊บเดียวผ่านสามด่านแล้วแล้วเกมนี้มีแค่หกด่านครับ ก็ตามเกมยุคแปดบิตสมัยก่อนเนาะมันก็จะไม่ได้มีความแบบว่า ลึกล้ำลึกอะไรมากมายก็ side scroll วิ่งตรงๆตีเหมือนเดิมศัตรูมีเปลี่ยนใหม่บ้างฉากอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับผม มาเรามาสู้กับบอสดีกว่าบอสตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเราก็ จะไม่คุกวงในซะทีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะพยายามตั้งรับแล้วก็กะจังหวะให้ดีนะครับผม มา นี่ยิงมาครับ โอ้ยเข้าวงในแล้วอ้อยอ้อย อ่า กันต่อยต่อยต่อยฮึด จังหวะต้องดีฮะนี่ฮะท่าที่สามคือท่า stun ครับผมถ้าเราใช้ซัส stun ประมาณหนึ่งถึงสองวิถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงหรอก ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้อันนี้มันจะ stun ประมาณเลือดประมาณสามฮะแล้วก็ต่อยได้ประมาณสี่ถึงห้า damage ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าก็เสี่ยงต้องเข้าคุกวงในไง อ่าจังหวะดีครับนี่ต่อยปุ๊บกันปุ๊บต่อยปุ๊บกันนะก็ชนะแล้วครับคือตัวเนี้ยบอสตัวนี้ไม่ค่อยเก่งฮะ ใช้นกพิฆาตได้แล้วครับเพราะว่าตอนเราทำอาจจะเห็นว่าผมต่อยต่อยต่อยปุ๊บ กันพอมันจะวิ่งเข้ามาเราต่อยต่อยต่อยมันจะเปลี่ยน move move set ของมันไงกลายเป็นยิงลำยิงพลังแทนแล้วก็มากันแล้วก็ต่อยเสร็จ move set ก็จะหายไปเหมือนเหมือนเหมือนการต่อยทำให้เคลียร์ move set มันได้ครับ อ่าในส่วนของตัวร้ายนะของขบวนการนี้นะฮะก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวหลักนะครับผมก็เป็นเรื่องดราม่าอีกแล้วครับผมตัวร้ายสุดเนี่ยคือลาดิเก้ครับผมลาดิเก้เนี่ยจะเป็นตัวโกงเลยนะครับผมแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะกลายเป็นมนุษย์ด้วยนะคือแบบผมว่าดราม่าโคตรเจ๋งเลยคือกลายเป็นมนุษย์เกือบจะกลายเป็นคนดีแล้วสุดท้ายก็กลับเป็นตัวร้ายดีนะครับผมและลาดิเก้เนี่ยมัน เหมือนจะเป็นตัวเทาๆอ่ะคือมันไม่ได้ตัวละครที่ร้ายซะทีเดียวเพราะว่ามันมีเป็นศัตรูบ้างร่วมมือกับเจ็ตแมนบ้างอะไรบ้างเพื่อเพื่อความเพื่อการชิงชนะชัยชนะของตัวอื่นเพราะมันเป็นคนที่แบบอยากเด่นอยากยิ่งใหญ่อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีความเป็นดราม่าในตัวเองพอสมควรนะครับแล้วมันก็มีเรื่องของความรักมาซ่อนเร้นด้วยนะครับผม อ่าตัวที่สองคือเกรครับเกรเนี่ยหุ่นยนต์ฮะ พูดน้อยต่อยหนักเท่แล้วก็แบบเป็นตัวละครที่เขาออกแบบมาแบบเฮ้ยมันคือแบบ ออกแบบมาเพื่อเป็นศัตรูฟ้าลิขิตของยูกิไกหรือว่าแบ็คคอนดอร์เลยครับคือว่ามันเท่มากมันมี feeling ที่แบบเป็น bad boy อ่ะพอสมควรแต่มันแบบ เฮ้ยมัน cool อ่ะมัน cool guy อ่ะถ้าเกิดเราเรียกภาษาแบบนักสืบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น hard boy ฮะ hard แปลว่าแข็งอ่ะ boy ต้มอ่ะแบบมันเป็น hard boy คือหล่ออ่ะแบบเท่มากคือ เท่ตลอดแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบตัวละครผู้หญิงอีกตัวหนึ่งเนาะที่เป็นตัวร้ายนะมาเรียนะครับผมเขาก็จะพยายามแบบเป็นอ่าบุคคลที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ เก่งพอสมควรนะครับผมแต่ว่าก็สุดท้ายก็มา สู้นะครับผมกับยูกิไกเพื่อ Final Battle แล้วก็ยูกิไกชนะได้แบบเกือบตายเหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็น Final Battle ที่มันมากอีกคู่หนึ่งนะครับผม ตัวที่สามจะเป็นมาเรียครับมาเรียเนี่ยตอนแรกมาเนี่ยผมจำหน้าเธอไม่ได้ฮะเฮ้ยคือ หน้ามันคุ้นๆให้มันสวยอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือเขาเป็นคนรักของพระเอกครับคือสีแดงคือเทนโดริวนั่นเองคือตอนที่ตอนที่หนึ่งอ่ะ มาเรียเนี่ยหรือร่างเดิมชื่อลิเอเนี่ยครับเขาโดนอ่า มิติถูกดูดไปนอกอวกาศนะครับผมตัวนี้ตัวตัวกล้องถ่ายรูปนะครับผม ก็พอโดนดูดไปนอกมิติเนี่ยเขาก็จะแบบโดน อ่าไปล้างสมองเปลี่ยนร่างเป็นมาเรียอะไรเงี้ยไอตัวองค์การชั่วร้ายก็ทำมาอย่างนั้นนะครับแล้วสุดท้ายก็มีการคืนสติได้บ้างนะครับผม แมตช์นี้ครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งใจโอ้ยตั้งใจเล่นดูอ่ะโหมันต่อยสามทีฮะ งั้นเราต้องกะจังหวะครับต่อยสามเขาไม่ต่อยสองอ่ะหนึ่งสองเอ๊ะ เดี๋ยวกันนะเอาใหม่หนึ่งสองสามโอเคมันฮึดฮึด โอ้ย อ๋ออันนี้ยิงแล้ว stun ด้วยครับเอ้ยไม่ใช่ stun knockback ด้วยฮะ เนี่ยคือมันต่อยมีต่อยสามฮิตฮะเอาวะมาแล้วมามากัน หนึ่งสอง มันจะหนึ่งสองหรือสามเนี่ยผมมาเดายากอ่ะโอเคสามแล้วชัวร์ป้าบ นี่เนี่ยท่าสุดยอดครับผมท่าสุดยอดจะลดประมาณหกขีดนะครับก็ถือว่าเป็นท่าที่รุนแรงใช้ได้ฮะ มามามาฮึบถอย มาเซต เฮือ หมัดฮุกสามฮิตหนึ่งสองโอเคอ๋อมันจะตีสับโอ้ยตีสลับสามกับสองครับอันนี้สามครั้งแน่นอนเอาเฮ้ยไม่ใช่วะ ไม่ทนสนใจแล้วเดี๋ยวเรารอปิดเกมแล้วใช้ท่าไม่ตายเลยดีกว่ามา จบไปซะเดี๋ยวกันนะ ขออีกทีเถอะ นี่แน่ปิดสวยครับ คือ มันจะตีสามสลับสองแล้วเราก็พิฆาตได้ครับผมท่อใช้ท่าวิหกพิฆาตป้อง ชนะแล้วนะครับผม area D นะครับ เออตอนเล่น normal กับ easy นะจะมี password นะแต่พอเป็น hard กับ very hard จะไม่มี password นะครับ ก็ถือว่าต้องเล่นรวดเดียวให้จบเลยนะครับผมมา area E area สุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะถึงบอสใหญ่ครับ สีแดงครับผม Red Hawk มา ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรฮะด่านนี้ง่ายๆนะครับผมอ่าเรามาต่อดีกว่าเนาะลิเอก็ที่พ่อเนอะก็คือโดน โดนเขาเรียกอะไรนะ โดนตัวร้ายอะครับล้างสมองแล้วก็เขาได้รับรังแสงเบอร์นิกเหมือนกันก็เลยมีพลังพิเศษพอสมควรนะครับผมนะ แต่ว่าเขาก็โดนลักพาตัวไปแล้วก็ล้างสมองแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นมาเรียนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ตอนท้ายเหมือนจะแบบมีความทรงจำคืนมาแล้วก็เสียสละตัวเองเพื่อ ชนะลาดิเก้ได้นะครับผม สุดท้ายครับตัวทรันครับผมทรันเนี่ย เป็นเด็กฮะ แล้วก็แบบเหมือนเด็กที่แบบมีเทคโนโลยีความรู้ความฉลาดสูงมากแต่ว่าโดนทุกคนดูถูกว่าเป็นเด็กน้อยแล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยเหมือนจะแบบไม่ยอมฮะทรันก็เลยไปเข้าอุโมงค์กาลเวลาแล้วทุกอย่างไม่รู้กลายร่างเป็นทรันซ่าคือเก่งแล้วซ่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบยึดบัลลังก์ทุกคนนะครับผมแต่ก็โดนอ่าลาดิเก้หักหลังครับผมทำให้ทันซ่าตายนะครับผมแล้วก็กลายเป็นบ้าไปนะครับไม่จริงไม่ตายจะเรียกว่าเป็นบ้าไปอะไรเงี้ยนะครับผมอ่า ก็ถือว่าสนุกพอสมควรเลยครับสำหรับ ขบวนการ วิหคสายฟ้าเจ็ตแมนนะครับแล้วก็ตอนกลางเรื่องมันจะมีตัวละครทีมหนึ่งที่แบบเอาเจ็ตการูด้ามาช่วยเนาะตอนที่แบบทีมเจ็ตแมนวิกฤตอ่ะ ผมว่าตอนนั้นก็แบบเฮ้ยสนุกอ่ะคือ คือเจ็ตแมนอ่ะหุ่นมันก็ไม่ได้มันก็เป็นมนุษย์เนาะมันก็มันก็ไม่ได้แบบเป็นเทคโนโลยีสูงส่งมากนักทำให้รู้สึกว่า ถ้าเทียบกับขบวนการสมัยนี้นะมันค่อนข้างที่จะแบบแบ๊วๆไปหน่อยตัวร้ายก็คือแบบจริงจังพอสมควรแต่ว่าด้วยความที่ไอ้สี่คนเนี้ยมันชิงดีชิงเด่นกันนะมันก็เลยพยายามจะแบบว่า แข่งกันชิงดีชิงเด่นว่าใครจะเป็นผู้นำที่แท้จริงกันแน่ครับแต่ว่าสุดท้ายก็เปิดเผยมาว่ามันมีผู้นำที่แท้จริงซ่อนอยู่เป็นจักรพรรดินะครับผมจูซ่าอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นตัวร้ายที่แท้จริงนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเออเขาก็ออกแบบได้ได้ดีนะคือกว่าจะมารู้ความจริงว่าไอ้จักรพรรดิมันคือใครก็ก็จะจบอยู่แล้วนะครับผมมาบอสแล้วครับด่านนี้ค่อนข้างเร็วฮะ แต่ไอ้จักรพรรดิก็ก็โดนจาริเก้ จัดการหมอกกระแตตุ๋ยไปนะครับผมมา บอสแมมมอสครับผมตัวสุดท้ายครับก่อนที่จะไป สู้ แมตช์สุดท้ายกับบอสใหญ่นะครับผมมา กลยุทธ์เราก็เหมือนเดิมครับผมมา ถอยกาจังหวะอ่าตีสองทีใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยยิงมาเฮ้ยยิงสองที มากี่ทีหนึ่งสอง โอเคสองทีมาเราต่อยสามหมัดครับงั้นเราจะไปยืนล่อมันให้มันแท็กครับหนึ่ง สองแล้วก็ต่อยสามหมัด เอาไม่โดน เนี่ยผมชอบลืมมันต้องคิดว่าจะต่อยสามทีทุกทีเลย เอาสามหมัด มาโอ้ย เฮ้ยแย่แล้วหนึ่งสองสาม นี่แน่เอาละวะนี่แหละคอมโบติดแล้ว โอ้ยกระโดดเผลอกระโดด แต่แกถ้าเกิดมันกระโดดนะครับเราสามารถที่จะต่อยต่อเนื่องได้จนจบเลยนะคือว่าคอมโบมันติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาจังหวะก่อน เฮ้ยกระโดดข้ามโอ้โห ตายซะ โอ้ย นี่แน่ เอาป่ะมาธรรมดาสักทีนึงจบแล้วนี่แน่คือมันไม่ได้เก่งมากหรอกแต่ว่าเราลดพลังเกินสิบป่ะเนี่ย อันนี้ได้สิบพอดีแต่ตอนดันใช้ท่านี้ฮะแสดงว่าตัวละครนี้น่าจะฟิกท่าครับคือใช้ burst Phoenix พุ่งก็ไม่ได้ครับผม อ่าชนะ area ห้าแล้วครับผม area E แล้วนะครับก็ นี่ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นครับผมตึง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  last area นะครับผมมาเรามาสู้กันดีกว่าว่า stage สุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับผม เราจะส่งคนที่เก่งที่สุดของเราไปนะครับ ไปเลยบูสวอลโล ลุย ถ้าตายก็เดี๋ยวไปหาคนใหม่มาสู้นะครับ อ่าลุยแบบไม่ต้องสนใจครับเรามีพวกเยอะ ขบวนการของเราคือ ลุมอ้อย นะครับพอเล่นแบบประมาทก็ก็โดนน่วมเหมือนกันนะ อ่ามันมีปืนป้อมปืนใหญ่ด้วยนะครับ ศัตรูก็จะโอ้ย ผมตั้งใจเล่นดีกว่าไหมเนี่ยคือพอเราไม่ตั้งใจเล่นก็ ยับครับยับ เนี่ยฮะยับเลยคือเละเละจะตายแล้วเหลือขีดเดียวแล้ว ไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราตั้งใจเล่นดีกว่าเพราะว่าหนึ่งขีดผมว่าน่าจะรอดยากแล้ว เฮ้ยเกือบโดน เฮ้ยหัวใจ อ้าวฉากโอ้อดเลย จะรอดไหมเนี่ย นั่นไงดูมันให้หัวใจสองดวงมาแต่เราดันเก็บได้อันเดียวฮะเพราะว่าอีกอันนึงเราพลาดเองครับคือมันกระเด็นไปติดขอบก็เลยพลาด เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน เตะเตะ ปืนเนี่ยผมชอบมากนะมันดูแบบยิงไกลได้ค่อยๆค่อยๆต่อเฮ้ยได้ของมาใช้ซะหน่อย แฟบ กำไรครับกำไร เหลือสองจะถึงบอสไหมเนี่ย น่าจะตายนะผมว่าไม่น่ารอดแต่ว่านะเอ้ยเกือบโดน เอาลองเล่นเต็มที่ดูแล้วกันตอนแรกเล่นประมาทมากไปหน่อยฮะจริงถ้าเล่นไม่ประมาทนะไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่บาดเจ็บหรอก แต่พอประมาทก็เละฮะ อันนี้ก็เฮ้ยโอ้โหอีกแล้วอันนั้นไงนั่นไงอันนั้นไงตาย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 จริงด้วยโอ้โหแบบเล่นอะไรเนี่ยใช้ท่าไม่ตายก็ได้เนี่ยแต่ไม่ใช้เห็นไหมตายเลย ไว้สวอนแก้มือให้เพื่อนหน่อยนะอันนี้มาเกิดครึ่งฉากครับ เพราะว่าตัวของ อ่าเราเดินทางมาเกินครึ่งฉากแล้วไงก็แสดงว่าน่าจะใกล้ถึงบอสแล้ว อีกไม่ไกลหรอกแต่ศัตรูนี่มายุบยับไปนะด่านนี้คือ เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะครับเออแล้วตอนเล่นอ่ะมันมีความรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะตอนโตขึ้นมาเพิ่งรู้สึกว่าไอ้ขบวนการห้าสีมันไม่มี stage นะอุ้ยหัวใจเม็ดใหญ่นะครับผม คือพอมันไม่มี stage ใช่ไหมการที่เราแบบเดินมาแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบโดน นะครับการที่เราแบบมาแล้วแบบมี stage ต้องวิ่งไปอ่ะมันดูแหม่งๆนิดนึงแต่ก็ไม่มีอะไรฮะโอเค เข้าโซนบอสแล้วครับอ๊ะพลาดเจ็บเลย โหอุตส่าห์จะเอาแบบ ไม่บาดเจ็บแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะก็จบแล้วล่ะมา เตะเตะถึงแล้วครับ บูสวอลโลบาดเจ็บไปคนหนึ่งฮะแต่เราก็ได้เจอบอสใหญ่แล้วครับ บอสสุดเท่สุดโหดนะครับผมที่ใช้เวลาแบบฟูมฟักพอสมควรเลยนะคือไอ้บอสตัวนี้มันแบบ เท่มากๆนะครับผม เขาเรียกว่าปีศาจแบบเขาเรียกนะ หุ่นยนต์หุ่นยนต์ยักษ์ประจันบานมั้งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะในตอนหนึ่งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละคือมัน มันเก่งมากอะ ไอหุ่นตัวเนี้ย นะครับผมก็ หรือว่าเป็นเอสเทพอสูรผมจำไม่ได้แล้วนะครับถือว่าถือว่าเก่งนะฮะ เนี่ยฮะมีปีกด้วยถ้าโจมตีนี่แขนขาดอ่ะ นี่สตันไปซะนี่ต่อยเฮ้ยหนึ่งสอง มันต่อยสองหรือสามเนี่ยเราเรากะจังหวะยากนิดนึงฮะหนึ่งสองสามโอเคเสร็จ เฮ้ยไม่โดนได้แค่สองหมัด ยังไม่บาดเจ็บเลยนะสุดยอดเรานี่อ้อยโดนละโดนนี่สตันโอ้ยเจ็บจนได้ฮะ เฮ้ยท่าโหด กันได้ครับคือเกมนี้มีข้อดีตรงที่เวลาเรากันอ่ะมันคือ ignore damage ทุกอย่างเลยกระสุนเอาอีกมันกันได้ด้วย นี่จำไม่ได้โอ้ยกันอีกแล้วงั้นเราเดี๋ยวเราเก็บพลังไว้ดีกว่าฮะโอ้ย อืมต้องตั้งใจเล่นนิดนึงครับ คือมันก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่เราเราขอตั้งใจเล่นเพื่อปิดเกมดีกว่าครับ โอเคล่อมันล่อมัน เรามาหนึ่งสองสามโอเคต่อยไม่โดน สตันไปซะจบ โอ้ยพลาดโอ้โห นี่แน่ เจอแต่เราจะเจ็บปิดปิดเกมไงกะว่าจะแบบต่อยตะเกียหนึ่งสองสามชนะเลยอะไรเงี้ยครับ เย่ชนะได้แล้วนะครับผมเราจัดการไวรัมได้แล้วนะครับ นี่ ทำลายฐานทัพมันซะ ตึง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  จบละ นี่นะครับผมก็เป็นขบวนการหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับทั้งการออกแบบ story character design แล้วก็บอสนะครับผมศัตรูที่ไม่ได้เป็นสีดำสักขนาดนั้นนะครับเป็นสีเทาๆนะครับถือว่าสนุกมากๆเกมหนึ่งนะครับผม ชนะได้แล้วนะครับผม นี่พวกเรานะครับผม ปกป้องโลกสำเร็จแล้วขอบคุณเจ็ทแมนแล้วก็คุณด้วยนะครับผมผู้เล่นนะครับผม ก็จบไปแล้วครับกับตัวของขบวนการวิหคสายฟ้า เจ็ทแมนนะครับผมผมว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายดีนะก็สมกับเกมยุคแปดบิตยุคนั้นนะครับแล้วก็มีความสนุกพอสมควรนะครับอ๋อใช่ใช่ รู้สึกว่ามันจะมีตัวสีเขียวด้วยนะคือเป็นภาคนวนิยายด้วยนะว่ามีมีกรีนอ่าชื่ออะไรนะ ผมขอนึกก่อนนะผมเคยอ่านอยู่เขาบอกว่ามันมี story ที่บอกว่ามีมีเจ็ทแมนตัวสีเขียวด้วยนะครับแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ว่าเป็นกรีนอีเกิลเออใช่ใช่กรีนอีเกิลนะฮะก็ ตัวของ สีเขียวเนี่ยเขามีภาคในภาคนิยายก็เสียดายไม่ออกไม่ถูกออกมานะถ้ามาก็น่าจะสนุกดีนะครับมี story ที่ที่มากกว่าที่เราเคยอ่านนะแต่ว่าก็ไม่น่าจะทำแล้วล่ะนะครับผมน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อนาคตก็ อยากจะให้มีอะไรให้มันมากกว่านี้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับวิหคสายฟ้า เจ็ทแมนนะครับผมมีให้ดูฟรีนะครับในช่องทาง ที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะทางการ์ตูนขับ Channel นะครับผมก็ใจดีนำตัวของ วิหคสายฟ้า เจ็ทแมนมาให้เราดูฟรีๆกันนะครับผมก็มีการฉายทุกวันทุกวันนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมผมบอกเลยว่า สนุก เทียบเท่ากับ ขบวนการเซนไตยุคปัจจุบันเลยครับผม นะก็ตอนท้ายจะมีตัวของ password พิเศษให้เรากดนะครับผม A B Star นะเพื่อไปเล่นโหมด Hard แล้วก็ Very Hard นะครับผมถ้าใครอยากจะท้าทายก็ไปลองกดดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรนะครับผมมาติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับเจ็ทแมน